สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดี ร้อนแต่ไม่ร้อนมาก เด็กๆไปไหน อุ้ย อุ้ย หวายเบ่งขี้เหรอ เกียวรับสมลูก เกียวหลับเหรอ เกียวหลับเหรอครับ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้หันกล้องไป โอเค ทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ วันนี้ เดี๋ยวมาแจ้งข่าวนะคะ วันนี้เราเปิดนาริตาไลฟ์นะคะ ในรอบของงานวันที่สามสิบเอ็ด อ่า ใครที่ ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะคะ ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว เกี่ยวรับจอย โอ้หลาไม่รู้ อืมคุณเพลง เสร็จยังลูก อุ้ยอาบน้ำหรือยังเนี่ย
อาบแล้วค่ะ
โอเคค่ะ สวยจังเลย
สัญญาจะเป็นเด็กดี
เย้อาสัญญากับแม่
นี่หน่อย
มาสัญญาจะเป็นเด็กดี อ่ะ เอ็นดู
นิ้วหน่อย
เอ็นดู
นิ้วหน่อย
ตัวอะไร ตัวเล็กตัวน้อย
สัญญาเป็นเด็กดี
<laughs> โตเกียวหลับค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้มีไลฟ์ในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ จะออกไปทำงานนะคะ เดี๋ยวแพรมาทำเมนู ให้คุณซันวงศธร แล้วก็จะทำเมนูอาหารตรงนี้นะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลยบอสตั้มบอสตั้ม เอ่อเรียนเชิญนะคะเดี๋ยว วันไหนว่างๆมากินข้าวที่บ้านนะคะ อันนี้เรียนเชิญไว้ก่อนนะคะ เรียนเชิญไว้ก่อนนะวันนี้แม่ วันไหนว่างตรงกันเดี๋ยวจะเรียนเชิญมา กินข้าวที่บ้านนะคะแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวก่อนก่อนไปงานเดี๋ยวเราจะทำกับข้าว หนึ่งอย่างให้วงสะท้อนชิมแต่ตอนนี้มาไล่บอก เอฟ ซี ก่อนนะคะว่า เดี๋ยวเราจะเข้ากลุ่มนะคะ
ใครลูกสาวมาสัก ใครเอาลูกสาวมานั่งสัก
<laughs>
เอ็กซี่เลยแหละ
ขอบคุณค่ะค่ะ โอเคได้เลยครับ โอเคนะคะทุกคนหนูมาไลฟ์หนูจะมาไลฟ์บอกเฉยๆเด้อ แล้วก็เสียงชัดเจนนะคะเพราะว่าใช้ไมค์ ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะคะ บ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวเราไลฟ์ในกลุ่มกันนะคะ บอกต่อๆกันด้วยนะคะประมาณบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ในกลุ่มนะคะ